สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การพยากรณ์ดวงชะตาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการไกด์ไลน์เป็นเพียงการแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นการดูจากดวงดาวไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงเฉพาะรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องราวหลายเรื่องที่มันค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะหยิบจับทำอะไรนั้นต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ยังมีดาวคู่อริ คู่ศัตรูที่ยังทำมุมเล็งกันอยู่ค่ะ และดาวหลายดวงนะคะ ได้โคจรเป็นอริแก่ดวงชะตา ซึ่งดาวหลายดวงตรงนี้นั่นก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคาร และดาวพระพุธค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะพูดจะคิดจะอ่านจะทำอะไรต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้น อย่างที่สมัยได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าดาวพระอังคารได้เล็งกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรูนั่นก็คือเล็งกันกับดาวพระเสาร์ คุณจะมีโอกาสถูกกดดัน คุณจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่มันไม่เป็นดั่งใจคิด มีเกณฑ์ถูกบีบบังคับ มีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำ มันเหมือนอยู่ในสภาวะจำยอมมันเป็นประมาณนั้นนะคะ ซึ่งสภาวะตรงนี้เนี่ยสมัยไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของการงานอย่างเดียวนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องของการเงินหรือเรื่องของเอ่อกับเพื่อนเรื่องต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่มันมีเกณฑ์ถูกบีบถูกบังคับ หรือมีเรื่องราวกดดันเข้ามาต่อตัวคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ ยิ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภะด้วยนะคะ ก็อาจจะมีผลในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะ ก็มีการโคจรพักองศา ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกาย ต้องระมัดระวังสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว ดูแลตัวเองให้ดี ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติในร่างกายแล้วนะคะ ก็ให้รีบปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอ อย่าชะล่าใจ อย่าอยู่ห่างไกลแพทย์ อย่าอยู่ห่างไกลหมอนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว แต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีก็อย่าชะล่าใจนะคะพยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีจะดีที่สุดโควิดก็ยังไม่หมดไปนะ มีโอกาสที่จะกลับมาติดโควิดนะคะ การที่ดาวพระศุกร์โคจรพักองศาแบบนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่มันกำเริบ อาจจะมีบางอย่างที่คุณเคยเป็นแล้วเอากลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นั่นเองนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นะคะจะมีการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ในขณะนี้ดาวพระอาทิตย์นะคะยังอยู่ที่ราศีกรกฎร่วมกันกับดาวพระเกต ตรงนี้นะคะการร่วมกันของดาวทั้งสอง สอง ทั้งสองดวงแบบนี้เนี่ยมันจะมีมุมในเรื่องของลางสังหรณ์ลางบอกเหตุ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีเซนส์นะคะจะมีความรู้สึกหรือว่าอาจจะมีลักษณะของอะไรที่มันสะกิดใจที่มันตะหงิดใจขึ้นมานะคะเหมือนคุณเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์แล้วมันตะหงิดตะหงิดว่าเอ๊ะมันชักไม่ชอบมาพากลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเอ่อเรื่องของลางบอกเหตุนะคะหรือว่าเซนส์หรือว่าลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะเด่นเลย คุณจะพอมองออกว่าใครคิดไม่ดีกับคุณ คุณจะพอมองออกว่าใครคิดดีกับคุณเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะคะแต่อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นสามารถที่จะเอาชนะศัตรูเอาชนะคู่แข่งได้แม้ว่าดาวพระอาทิตย์จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริและโคจรมาอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตราแบบนี้เป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะเอาชนะปัญหาหรือมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นจุดสำคัญให้กลายเป็นโอกาสคือเป็นลักษณะของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองนะคะใครที่มีลูกน้องบริวารแข็งข้อดื้อกับคุณไม่เชื่อฟังคุณคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการจัดการเขาแต่ไม่ใช่เป็นเกณฑ์ที่จะไปทำร้ายหรือว่าไปขู่บังคับขู่เข็นเขาไม่ใช่แต่คุณอาจจะหาทางออกอะไรดีๆจนทำให้เขากลับมาทำงานให้คุณได้ดีมีประสิทธิภาพแบบนี้ก็ได้เป็นช่วงที่เจ้านายให้เครดิตนะคะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ย นะคะที่มาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้เนี่ยนะคะได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟเหมือนกันส่งผลทำให้เกิดแรงกระตุ้นในจิตใจของคุณทำให้เกิดแรงผลักดันในจิตใจของคุณทำให้คุณเนี่ยมีมีไฟมีพลังมากยิ่งขึ้นช่วงนี้คิดอ่านทำสิ่งใดขอให้รีบลงมืออย่าชักช้านะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคิดปุ๊บทำปั๊บนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคิดแล้ว สมมุติว่าคุณคิดอะไรออกแล้วคุณลงมือเลยโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนหรือไตร่ตรองแบบนี้ไม่ได้นะคะก็ต้องมีการคิดด้วยนะวางแผนด้วยนะคะในระยะนี้นะคะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นนะคะเพราะดาวพระอังคารก็จะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันเช่นเดียวกันในวันที่สิบแปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็ยังทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดชาวมีนดาวการเงินมาเล็งลัคนาราศีเกิดคุณจะเด่นมากในเรื่องของการเงินการทองยิ่งดาวพระอังคารเป็นมหาจักรด้วยคุณจะมีโชคมีลาภทางการเงินหมุนเงินได้คล่องใครที่ขาดเงินก็จะได้เงินมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการแก้ปัญหา มีเกณฑ์ได้เงินจาก connection ได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศได้เงินออนไลน์ลักษณะนี้ค่ะคือโอกาสช่องทางในเรื่องของการหาเงินมันจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะดาวพระอังคารมาเล็งลัคนานั่นหมายความว่าการเงินมาอยู่ตรงหน้าประตูบ้านคุณเลยมาเล็งมาจ่ออยู่ที่คุณเลยนะคะคุณต้องใช้โอกาสนี้ในการคว้ามันเอาไว้ใครมีโปรเจกต์ยังไม่ได้เริ่มทำลงมือทำค่ะใครอยากจะเริ่มออนไลน์ยังไม่ได้เริ่มก็รีบเริ่มค่ะนะคะมันจะมีมุมดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ